แล้วสามารถล้างเคราะห์ล้างโศกหมดโรคหมดภัยพกพระเครื่องเครื่องรางของขลังแล้วสามารถแก้กรรมสามารถไม่ต้องรับผลของการกระทำสามารถป้องกันให้ชีวิตปลอดภัยในมุมของเดรัจฉานวิชาที่มันขวางต่อมรรคผลผมมองในมุมนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของมิจฉาทิฏฐิไงครับคิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยมีใครดลบันดาลอยู่คิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นได้เองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยดังนั้นไอ้มุมของเดรัจฉานวิชาผมกำลังพูดถึงไสยศาสตร์ศาสตร์แห่งการหลับไหลในมุมนี้คือเป็นมิจฉาทิฏฐิดังนั้นผมเนี่ยพูดมาในมุมเนี่ยอธิบายหลายครั้งต่อหลายครั้งแต่หลายคนเนี่ยก็เอาไปจับประเด็นคือเอาคลิปนี้ไปลงทีนึงเอาคลิปนี้ไปลงทีนึงแต่ไม่ได้ฟังทั้งหมดที่เวลาอธิบายขยายความผมพูดในหลายคลิปหลายไลฟ์สดคนถามหลายบริบทหลายครั้งมันก็ต่างกรรมต่างวาระแต่สุดท้ายแล้วบริบทที่กำลังพูดถึงเนี่ยคือเรื่องของการดลบันดาลมันขัดแย้งกับหลักคำสอนพระเจ้าแต่ส่วนถ้าใครทำอาจทำวัตถุออกมาแล้วบอกว่าสิ่งนี้เป็นเครื่องระลึกนึกถึงคำสอนพระเจ้าเป็นเพื่อระลึกนึกถึงหลักคำสอนหลักพระธรรมหลักพระสงฆ์เพื่อสามารถน้อมไปเพื่อการ ความพ้นทุกข์หรือกลับเข้าไปในหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเออถ้าทำแบบนี้สิทำได้แต่ปัจจุบันทำแบบนี้กันไหมล่ะปัจจุบันไม่ได้ทำแบบนี้ปัจจุบันนี้คือเสกเปกเลขสักเสกเลขยันสะเดาะเคราะห์ต่อจาทำผ้ายันเพื่ออะไรเพื่อแก้ไขวิบากกรรมในการใช้ชีวิตเพื่อทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จเราก็เห็นอยู่ว่าพระเครื่องหลายๆอย่างรุ่นอะไรรวยร้อยเรารวยร้อยล้านรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐี แล้วก็บอกว่าก็โปรโมทออกไปว่าอันเนี้ยมีประสบการณ์จากพระอันนี้พระเครื่องอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้มีประสบการณ์มาก็กลายเป็นไปเป็นเรื่องนี้ไปสุดท้ายเรากำลังบอกในเรื่องอะไรบอกว่าหลักคำสอนพระเจ้าคืออย่าคิดว่ามีสิ่งใดโดนบันดาลนั่นมันเป็นวัตโกโตหละมงคลเป็นมงคลของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไม่ใช่มงคลในพุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นและอาจารย์พูดถึงไม่ได้บริบทของใครอาจจะไม่ได้พูดเฉพาะในมุมของของใครคนใดคนหนึ่งแต่พูดทั้งหมดทั้งพระด้วยฆราวาสด้วยถ้าคิดว่ามีใครโดนบันดาลมันผิดทั้งหมดจากหลักคำสอนไม่อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยของตนอย่างเงี้ย อืม
อ่าอีกครั้งอีกครั้งจะจะเมื่อกี้ว่าโจทย์อยู่
เขียนอะไร
เขียนหลายอย่างเขาก็พูดเยอะไงจะจำไม่ได้ไหนลองลองพูดอีกครั้งได้ไหม
ฮะ
พอดีจำไม่ได้เลยต้องจดไว้ก่อน
อ้าว
ปึ๊
ก็ท่านจดแล้วท่านก็ไม่ฟังไงท่านสันติ
ก็นั่นสิเอาเอาเอาใหม่ใหม่ใหม่ขออีกทีได้ไหม
เขียนอะไร
ประเด็นนี้คิดว่า
เอาเอาเอาท่านอาจารย์มหา
บางทีการอธิบาย
กำลังจดอยู่พอดีเลยเพราะเขาพูดเยอะไง
อธิบายพุทธธรรมในลักษณะนี้มันจะดูว่าสุดโต่งไปหน่อยเพราะอะไรเพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยบางทีมันมันมีเรื่องของกรรมเนี่ยครอบอยู่ ครอบอยู่แต่ว่ามันก็มีเรื่องอื่นๆแทรกอยู่ด้วยเหมือนกันอย่างเช่นที่ว่า สรรพสิ่งเนี่ยมัน มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นไปตามกฎกฎของกรรมถ้าจะว่ากันจริงๆก็คือการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย
อืม
เราเวียนว่ายตายเกิดนับภพนับชาติไม่ได้
ครับ
กุศลต่างๆที่เคยสะสมมาเนี่ยมันเยอะมากเพราะฉะนั้นแนวการอธิบายในเรื่องแบบนี้เนี่ยพระอรรถกถาจารย์ท่านบอกว่า จริงๆการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ให้ให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าบุญกุศล
พี่ครับปิดเสียงก่อนดีไหม
อ่ามันไม่ใช่ว่าบุญของกุศลของผู้ที่ทำอุทิศไปให้ได้ถึงแก่ผู้นั้นนะมันเป็นการไปเปิดโอกาสให้กุศลของเขานะได้ส่งผล
เสียง โอเค
อ่าเนี่ยเนี่ยคือการที่วัตถุมงคลหรือสิ่งต่างๆเนี่ยได้ถูกปลุกเสกจาก อิทธิปาฏิหาริย์จากพลังจิตของผู้ที่มีอำนาจทำให้เกิดผลดังนั้น
อ่ะโอเค ของพลังจิตอ่า
ใช่
เชิญครับแพรรี่
ก็คืออ่ะถ้ามองแบบมองแบบกลางๆหน่อยก็แล้วกันนะนะคะหนูขอใช้คำพูดแบบพระอาจารย์ที่หนูนับถือก็คือพระอาจารย์ณภันท่านก็ไปเรียนเก้าเหมือนกันอยู่วัดสระเกตเวลามองเนี่ยศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาวิภัชวาทนะมันก็ต้องแยกมองเถียงกันมาเยอะค่ะเรื่องการรดน้ำมนต์การปลุกเสกอะไรพวกนี้นะคะสำหรับมุมหนูหนูมองว่าสิ่งเหล่านี้ไอ้สิ่งที่ทำไอ้ทั้งไม่ว่าการรดน้ำมนต์การสวดมนต์การปลุกเสกเนี่ยจะทำให้มันเป็นแบบพุทธศาสตร์ก็ได้ทำให้มันเป็นแบบไสยศาสตร์ก็ได้
เถียงกันไม่จบ อืม
ถ้าทำแบบพุทธศาสตร์อะพระไปเจริญพระพุทธมนต์ทำสัจจกิริยาที่ท่านอาจารย์วัฒนาพูดเนี่ยก็อยู่ในอรรถกถาหนูก็เรียนมาเรื่องเรื่องโรคระบาดในเมืองไผ่สาลีแต่หลักสำคัญของมันคือการทำการสัจจกิริยาการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยทำสัจจกิริยาแล้วมันก็มีพุทธานุภาพแบบที่อาจารย์วัฒนาชอบใช้แต่คำถามของหนูคือทุกวันนี้ที่พระเอาไอ้สิ่งที่อ้างว่าเป็นพระปริตบ้างเป็นพุทธานุภาพมาใช้เนี่ยมาใช้ในทางที่มันเป็นพุทธศาสตร์หรือมาเป็นไสยศาสตร์ส่วนใหญ่นะคะหนูใช้คำว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่ทั้งหมดส่วนใหญ่หนูเห็นว่ามันเป็นไปในทางไสยศาสตร์คือมันเป็นไปในทางมอมเมา มากกว่าจะส่งเสริมให้คนแบบตื่นรู้ทางสติปัญญา
ครับ ครับหลวงพี่ครับหลวงพี่ปิดเสียงโทรศัพท์ก่อนดีไหมครับ
ปิดปิดแล้วไม่มีไม่มี
แล้วมันยังติ้งติ้งอยู่นะหลวงพี่
แล้วไม่ใช่ลองดูดิอ่ะเนี่ยไม่มีอ่ะ
อีกเครื่องเปล่า
ไม่ไม่ไม่มีติ
มันมาจากหลวงพี่นั่นน่ะ
แล้วลองดูไม่มีก็ลองดูเนี่ยเนี่ยจนหมดแล้วเนี่ย
เหรอ